มาเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันวันนี้นะครับขออนุญาตเทก่อนเนาะ ป๊อด โอ้ยดู <laughs> ดูนะครับ น่าจะล้นเลยนะครับเนี่ยเทน้ำซุปลงไปก่อนเนาะ ซุปลงไป โอ้ล้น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 มาเด้อเพื่อนๆเอ้ย เที่ยงแล้วนะครับถ้าใครไม่รู้จะทานอะไรก็แนะนำนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ได้นะครับหมี่ขาวนะครับผมเป็นคนที่ชอบกินหมี่ขาวนะครับ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เตี๋ยวไก่มะระนะครับ ไม่รู้ว่าภาพและเสียงชัดเจนหรือเปล่านี่ อือหือนู่นก็ชุดผักนะครับเพื่อนๆนู่น เครื่องปรุงผักถั่วงอก งอกสด มะระ จิ้มกับกะปิ ปึ๊บ อืม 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 เรียกผักอะไรนะผมลืม สาระแหน่เหรอไม่ใช่โหระพาไม่ใช่สาระแหน่เนาะ อือหือ กินก๋วยเตี๋ยวกันต่อเพื่อนๆเนาะ ลืมตะเกียบตะเกียบก็มี อืม เอาเพื่อนๆไม่รู้จะทานอะไรก็แนะนำครับเมนู ก๋วยเตี๋ยวไก่มีลูกชิ้นด้วยร้านเนี้ย เส้น เขาให้เยอะมากนะครับเพื่อนๆนะ อืม อืม มาละมาละมาละ เฉียบๆแบบนี้พอ มาเนี่ย อันนี้ผักสลัดเนาะ กะปิ นี่ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับขอกินก่อน อืม อืม มันก็น่องไก่ มีขาไก่ด้วย อืม ดูน่องไก่ ชิ้นใหญ่มาก อืม ซดน้ำก่อน เปื่อยมากเลย เปื่อยนะครับ มามามา กินก๋วยเตี๋ยวกัน ช่วงเที่ยงนี้เพื่อนๆเราลองไปหาทานดูนะครับ อร่อยอร่อยดี ผมกินง่ายๆเลยนะครับในวันทำงานเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำงานไปด้วยกินไปด้วยนะครับ ดูเส้นหมี่ กินง่ายดีเส้นหมี่ เส้นแล้วก็ มะระนะเพื่อนๆ คุยคุยกับกะปิหน่อย อย่าไปใส่เยอะนะเดี๋ยวเค็ม อร่อยดี ส่วนตามหน่อย อืม ส่วนนี้ก็ข้อไก่นะครับเห็นอยู่เนาะ อือหือ น้ำซุปหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่แวะมาชมคลิปของผมนะครับ เมื่อกับเพื่อนใหม่ผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ อือหือ อืม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยว ขอกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระต่อก่อนนะครับเดี๋ยวจะบ่ายก่อนเนาะ เพราะเที่ยงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม ขอตัวลาก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย